จั๊กจั่น อคัมย์สิริ เปิดภาพพรีเวดดิ้งริมหาดกับเควัฒนา แจกรอยยิ้มแห่งความสุข ออร่าบ่าวสาวจับมาก เผยเบื้องหลังทีมงาน ดูแลดี แฮปปี้ตลอดทริป แม้จะมีข่าวดราม่าเมาส์แรงโยงมาถึง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของสาวจั๊กจั่นกับแฟนหนุ่ม เควัฒนา สั่นคลอนแต่อย่างใด ทั้งคู่คงจับมือกันเตรียมงานวิวาห์ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้อย่างแฮปปี้ พร้อมยืนยันชัดว่ามีโลกใบเดียว ไม่มีใครมาแหกแน่นอน ล่าสุดสาวจั๊กจั่นยังคงออกทริปเก็บภาพพรีเวดดิ้งอยู่ที่หมู่บ้านทะเล รีสอร์ทจังหวัดระยอง และได้เผยภาพเบื้องหลังบางส่วน อัปเดตให้แฟนๆได้ชมกันทางอินสตาแกรม โดยคราวนี้เป็นภาพนั่งสวีทริมชายหาด แจกรอยยิ้มแห่งความสุข ออร่าบ่าวสาวจับมาเลย นอกจากนี้จั๊กจั่นยังเผยภาพสุดอบอุ่นที่แชร์ร่วมกับทีมงาน ซึ่งคอยดูแลทริปพรีเวดดิ้งเป็นอย่างดี ไม่มีขาดตกบกพร่อง เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่แฮปปี้อบอวลไปด้วยความสุขจริงๆค่ะ